สวัสดีค่ะ จุ๊บแจง Product Genius จากนิสสันเอเชียชัวร์สำนักงานใหญ่บางบัวทองค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงหัวข้อ สี่ คำมั่นสัญญาจากนิสสันหรือ Nissan Customer Promise สี่ หัวข้อนั้นจะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันค่ะ คำมั่นสัญญาข้อที่ หนึ่ง บริการโปร่งใสเชื่อใจได้ โดยเราจะให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วยความโปร่งใส โดยมีการประเมินราคางานเช็คระยะ งานซ่อม ประมาณการค่าใช้จ่าย และขออนุญาตลูกค้าทุกครั้งก่อนให้บริการ เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจและสบายใจในการบริการของเราค่ะ คำมั่นสัญญาข้อที่ สอง สบายใจหมดห่วงเรื่องงานซ่อม เราจะให้ความมั่นใจกับลูกค้าด้วยบริการหลังการขาย และงานซ่อมที่มีคุณภาพมาตรฐาน พร้อมกับรับประกันงานซ่อมและอะไหล่แท้นิสสัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโล เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจทุกการขับขี่ค่ะ คำมั่นสัญญาข้อที่ สาม ไปต่อได้ไม่มีสะดุดทุกแบรนด์ เราจะให้ความมั่นใจด้วยบริการรถสำรองใช้ ในกรณีที่เกิดปัญหาด้านคุณภาพงานซ่อม หรือไม่มีอะไหล่ที่จำเป็นใช้ในคลังนิสสัน เพื่อให้ลูกค้าไปต่อได้ในทุกนัดสำคัญของชีวิตค่ะ คำมั่นสัญญาข้อที่ สี่ ฉุกเฉินแค่ไหนก็อุ่นใจตลอดเวลา เรามีบริการ call center และบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านสบายใจ เพียงนำรถเข้าเช็คระยะที่ศูนย์บริการนิสสันทั่วประเทศ และนี่คือสี่คำมั่นสัญญาจากนิสสันด้วยบริการหลังการขายที่มีคุณภาพ เพื่อให้ลูกค้าอุ่นใจและสบายใจในการขับนิสสันทุกครั้ง หากลูกค้ามีข้อสงสัย สามารถโทรมาหาจุ๊บแจงได้ตลอดเวลานะคะ ยินดีให้บริการ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ